นะก็คือฟันศูนย์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูทีละศูนย์ นะครับฟันศูนย์ นะคนอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวขอเทียบเคียงให้ ศูนย์นะครับศูนย์เดี๋ยว ขอดูของของเก่าก่อน นี่ลบไปหมดแล้ว อ่าเดี๋ยวของกรกฎา กรกฎาใครจำได้เนาะกรกฎาอาจารย์ฟันเก้านะว่ากรกฎามันมันแตกเนี่ยมันออกเก้าสี่อาจารย์ให้สี่เก้าห้าอ่ะเอาไล่ ย้อนหลังข้อมูลมันมันอยู่ในเครื่องที่ไลฟ์อันนี้นะครับกรกฎาเนี่ยนะครับมันออก ห้าเก้าสี่นะครับอันนี้มันมันมันข้ามแต่ดีนะครับเพราะว่า มันมาแตกสามตัวนะครับแต่เก้ามันมาบนนะครับอันนี้คือฟันบน เดี๋ยวขอดูอีกมันมียอดไหนย้อนหลังว่าตั้งแต่ปีใหม่มันไม่หลุด กรกฎาคม น่าจะอยู่ในเครื่อง มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหม มิถุนาเนี่ยก็เป็นสองเก้านะมันออกเก้าสองนะครับ นะ ประมาณนี้มิถุนากรกฎา สิงหา มันอยู่ในเครื่องนี้หรือเครื่องไหนลองไล่ดูก่อน นะครับ สิงหา สิงหากันยา กันยาวันที่หนึ่งงวดต่อไปงวดที่สิบหกเนาะ นะงวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์ฟันสองมันเป็นสามสองสองสามสามสองเห็นไหมครับคือบนนะเพื่อมันไม่หลุดนะครับเลขฟันนะโปรดสังเกตเพราะนั้นที่อาจารย์ฟันนี้เอาไปวิ่งได้นะครับทุกคนรอรับตังค์หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยมันจะมาหลักไหนเราได้ตังค์อย่างเดียวนะครับ และ สิงหา กันยาต่อไปกันยาสิบหกกันยาคืองวดนี้นะครับนี่คืออาจารย์ฟันตัวนี้นะ ที่ฟันนี้คือเป็นบนนะครับอืม แต่ว่าดูว่ามันจะมา มาล่างได้ด้วยไหมนะทุกอย่างมันก็เป็นบนเป็นทั้งบนเป็นทั้งล่างได้อันนี้คืองวดนี้นะครับคือบนนะ นะถ้าฟันอย่างนี้บางคนอาจจะ ไม่รู้ นะครับจะรู้ก็คือชุดที่อาจารย์บอกว่าชุดรวยนะครับ นะก็ชุดรวยก็คือชุดนี้นะครับ สามหาง ชอบที่สุดคือหางกลาง นะ นะครับหางกลางแต่ว่าหนักทุกตัวในสามหางนี้ นะครับอันนี้คือเรามา หารือกันนะครับว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงโอ้ย มือสะดุดกล้อง นะครับ นะครับแล้วก็อันนี้บนล่าง นะครับบนล่างนะสังเกตเห็นไหมบนนะเลขสามตัวบน นะครับก็คือแถวบนนะก็คือฟันศูนย์บน สังเกตสามตัวมันก็เป็นบนนะครับ นะ งวดนี้ล่างเด่นห้านะครับ เด่นห้า ดังนั้นอาจารย์อิงชุดนี้นะครับชุดพระเอกก็คือชุดใบฟ้านี้นะ นะครับคือมันจะครบ นะคือมัน นะคือบนล่างเลยนะอย่างละสามหางนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือมาวิเคราะห์ในส่วนที่ให้มาเมื่อกี้ใครชอบตัวไหนมั่งนะครับ ตัวไหนมัน มาแรงตัวไหนมันชนมีสำนักไหนมันชนมีไหมนะครับ มีไหม นะครับในส่วนเลขห้าเนี่ยมันเป็นเลขประจำตัวนะครับเพราะเกิดเดือนนี้นะครับเกิดวัน จันทร์ที่ผ่านมานั่นแหละนะครับเกิดวันที่สิบสองกันยา หรือจะเป็นพศเกิดหรือจะเป็นวันเกิดหรือจะเป็นอายุ มันอยู่ในใบฟ้านั่นแหละครับตัวล่างนะ มันครบนะครับมันครบ นะลองเอาไป พิจารณาเนาะนะเผื่อมีโชคไปด้วยกัน เอ๊ะพูดอยู่ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีอะไรหรือว่ามันเป็นอะไรเนาะ <laughs> เออเห็นกันเนาะทุกคนอยากอยากดู ก็เอาไว้ดีกว่าเพราะว่าดูแล้วมันระบบไม่เห็นนะว่าจะทำพิธี ขูด เลขขององค์ท้าวเวสนะ ดูแล้วมันเหมือนการสื่อสารเหมือนมันระบบมันมีปัญหา โชคจะได้ขอนะครับเผื่อมีโชค นะครับจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ โชค ที่สอง กันยายนสอง นะครับเดี๋ยวขอขูดเลขนะ สาธุสาธุจะได้เฮงด้วยกัน ถ้าจะให้โชคขอให้ตัวแดงๆตรงๆเลขของเราเด้อ มีห้าน่าจะเป็นเลขเรานะปึ๊กเอ้ยเนาะสวยสวยทุกคน ได้แล้วนะห้าสามนะครับขอข้างล่างแดงๆตรงเป๊ะ มีศูนย์ด้วยเนอะ ทำไมเป็นเลขเบิ้ลเนาะทำไมไม่เป็นห้าห้าเป็นสี่สี่อ่ะทุกคน อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อ นะครับ อืม ครับดูนะครับทุกคนชอบไหม เอ๊ะทำไมเป็นเบิ้ลมาเลขมีเบิ้ลนะ งวดที่แล้วขูดเป็นสามแปดนะไลฟ์สมาชิกหลายคนแปดสามสามแปดไม่ชอบเพราะว่ามันออกแล้ว นะ เออเลขห้ามีนะครับทุกคน นะเลขห้ามีนะ นะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับลองเอาเนาะ ขออย่างเดียวค่อยมีเลขเรานะ เลขของอาจารย์ไม่มีเลยน่าจะเป็น สี่เนาะ ห้าสี่ ห้าห้า อันนี้เป็นห้าสาม อย่างน้อยก็ลองดู นะครับเอ๊ะทำไมเลขเบิ้ลเนาะของเราเป็นห้าห้าอันนี้มาเป็นสี่สี่ นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนลองเอาไปเสี่ยง โชคดูนะครับเผื่อ ได้โชคนะเป็นแนวทาง ดูนะหรือจะมานอยหรือจะมาลาวก็ได้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับลองเอาไปพิจารณาเสี่ยงโชค เสี่ยงทายดูเนาะ <laughs> เผื่อ มีโชคเนาะทุกคนอืมประมาณนี้แหละเออ เพราะว่าเหลืออีกวัน เดียวนะครับ นะ อีกวันวันหนึ่งนะครับวันที่สิบหกก็ออกแล้วพรุ่งนี้วันที่สิบห้าเดี๋ยววันไม่ต้องวันหวยออกไม่ต้องไปนับแล้ว นะครับรอลุ้นอย่างเดียวประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อมีโชคมีลาภเนาะ ประมาณนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำรวยๆเฮงๆปังๆนะครับโชคดีสวัสดีครับ